นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดบริเวณนี้ ตัวนี้ก็เป็นหญ้าประเภทหญ้าทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช่หญ้าต้นใหญ่มาก ก็เหมาะกับเอ็นอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้เอ็นนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ เน้นที่เป็นเอ็น ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องก็ <laughs> ค่อนข้างเบา นี่เครื่องก็ทรงเดิมแบบเดิมนั่นแหละครับ มีจอมีคันเร่ง เราแค่เปิดสวิตช์ใส่แบตนะครับ แบตก็เป็นแบตตัวเดิมของ Makita ก็เครื่องนี้ถ้าเครื่องเปล่านะ เครื่องเปล่าราคา 10,000 บาท เท่าที่เห็นใน Shopee ออนไลน์ เครื่องราคา 10,000 บาทตัวเปล่านะ ส่วนแบตพวกนี้นะครับ ตัวแบต 3 แอมป์เนี่ย 18 โวลต์เนี่ยนะครับ มันลูกละ 1,500 นะ แต่พอเป็น 18 โวลต์ 6 แอมป์นะ ลูกละ 3,400 นะครับ 1 ลูกนะ ทีเนี้ยการใช้งานก็คือว่าเมื่อเราเอา 2 ลูกนะครับ อนุกรมกันนะครับ อย่างเดิมเขาก็อนุกรมนะครับ แต่ว่าเขาจะมีบอร์ดควบคุมที่บอร์ดอนุกรมอยู่นะครับ สเปคเขาก็จะกลายเป็นการอนุกรมนะโวลต์เพิ่ม แต่ว่าแอมป์เท่าเดิมนะครับคำว่าโวลต์เพิ่มแอมป์เท่าเดิมก็คือว่าแบตเขาเป็น 18 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ อนุกรมก็กลายเป็น 36 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ แบตของผมเนี่ยจะเป็น 36 โวลต์หรือ 40 โวลต์รุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเรียกได้นะครับ เป็นรุ่น 30 โวลต์ 8 แอมป์นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าผมนะครับ 8 แอมป์ที่ผมทำผลิตเป็นแบต 2 ก้อน ซึ่งแบตของผมมัน 2 ก้อนมันก้อนละ 40 โวลต์อยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นขนานกันก็โวลต์เท่าเดิม แต่แอมป์เพิ่มของผมนะ แต่ตัวนี้เป็นอนุกรมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับของเจ้านี้เนาะถ้าอยากตัดได้นานเราก็ต้องเพิ่มความจุแบตนะครับ แต่ถ้าจะเพิ่มความจุแบตผมทำให้ก็ได้นะครับ แบตที่ผมทำราคามันก็จะ safe กว่าของเขา ซึ่งตัวนี้ก็ราคาก็จะดี แต่ว่าด้วยคุณภาพก็คงดีแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไร แล้วก็แค่ แต่ใส่แบตก้อนหนึ่งจะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าแบตเขาอนุกรมกัน ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แบตของลูกนี้นะครับ เราแค่ไปชาร์จให้เต็มเท่าๆกัน แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ตามปกติที่เราใช้งานเครื่องนะครับ ก็กลายเป็น 36 โวลต์ 3 แอมป์ผมว่าน่าจะได้สัก 20 นะครับ 20 นาทีครับ ประมาณนี้ ต่อเนื่องนะครับ ตัดงานต่อเนื่อง เดี๋ยวมาลองดูกันว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับ ก็สะพายปกตินี่แหละนะครับสะพายแล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ จะมีเสียง confirm การเปิดติดแล้วก็เงียบนะครับพอเงียบเสร็จก็คือเร่งได้นะครับนี่เร่งได้แล้วคือเป็นไกเร่งนะไกเร่งเรามี step แค่ว่าช้าช้าเราก็กดน้อยนะครับพอเร่งกลางก็กดกลางๆนะครับเร่งเร็วก็คือเร็ว แต่ว่านะครับ ตัวนี้รอบค่อนข้างสูง รอบจัดมากถ้าเร่งสุดนะครับ ก็ลองใช้งานอยู่ช่วงกลางๆ จนถึงปลายเนาะช่วงใช้งานที่เหมาะสมผมว่าถ้าเร่งสุดนี่เร็วมากลองฟังเสียงดู โอ้คือรอบมันจัดมากนะครับ แล้วก็อยากให้ตัวของเจ้าของนะครับเขาลองดูที่อุณหภูมิอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้เขาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า อุณหภูมิของมอเตอร์นี่เป็นเท่าไหร่ในขณะที่เราใช้งาน แต่ผมแนะนำผมไม่อยากให้เกิน 60 หรือ 70 องศานะทางที่ดีนะลองดูด้วยว่าตอนที่เราตัดงานหนักๆแล้วรู้สึกว่าระบบมันร้อนไหมลองมาดูหน่อย ถ้าเราใช้งานแล้วมันร้อนเราพักเครื่องหน่อยก็ดี เพราะเราอาจจะพูดไม่ได้ว่าเราใช้หญ้าตัดกับหญ้าแบบไหนหญ้าหนาหญ้าบางก็ต่างกันเร่งเบาเร่งมากก็ต่างกันกินไฟต่างกัน ความร้อนก็ต่างกัน เพราะความร้อนมันมาจากเรื่องของการจ่ายกำลังให้กับมอเตอร์หรือมอเตอร์ที่จ่ายกำลังออกไปสู่การตัดหญ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พยายามดูตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของอุณหภูมิ แต่ส่วนตัว speed control นะก็ไม่อยากมากเพราะ speed control เขาถึง 80 แอมป์นะครับเราใช้กำลังอยู่ที่สักครึ่งๆเนี่ยผมว่ามันไม่ถึงครึ่งหรอกครับ ผมว่าเท่าที่ดูมอเตอร์กินก็น่าจะสัก30 peak peak หน่อยก็จะ 40 แอมป์ประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ถือว่าหนักสำหรับนะครับไซส์ประมาณนี้อยู่ครับเท่าที่ดูจาก body ครับโครงสร้างภายในด้วยนะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้กินกำลังอยู่ครึ่งหนึ่งของ control ที่เขาจ่าย มันก็อาจจะไม่หนักหรือความร้อนก็อาจจะระบายทัน แต่เราก็ไม่ได้ติดพัดลมเสริมนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อน ส่วนอุณหภูมิของ speed control ไม่มี แต่เขาก็คง save ในระบบของเขาเอง แต่ว่าตัวที่มอเตอร์ฝังให้แล้ว พยายามดูที่ตัว ที่จอนะครับด้วย นะครับ ถ้ามองไม่ค่อยเห็นก็ลองหยุดเครื่องแล้วก็ดูดีๆปุ่มให้เลือกให้ดูลองดูครับ ครับ ก็คือ สังเกตว่านะครับ เวลาตัดไปแล้วมันค่อนข้างที่จะเหมือนกำลังมันตกหน่อยครับตอนที่เราปะทะหญ้าหนาๆซึ่งเมื่อวานนี้ตัวผมลองของผมที่เปลี่ยนมอเตอร์เป็นของไฟสกายตัวนั้นแบบหญ้าหนักๆหนาๆนี่ ตัดนานต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีข้อจำกัดอยู่เรื่องของกำลังก็อยากให้ใช้งานเท่าที่มันไหวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูผมจะตัดต่อเนื่องให้ดูตรงรอยตัดนิดนึงที่ผมตัดนะอยากให้ดูตรงนั้นว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงกำลังเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมปิดโหมดนี้ก่อนเดี๋ยวเสียงรบกวนไม่เข้าเดี๋ยวเราไม่ได้ยินเสียงชัดนะครับผมให้โฟกัสไปที่ตัวหญ้านะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดช่วงนี้ให้ดูนะครับโอเคนะครับมา เห็นไหมครับเราสังเกตได้เลยว่าถ้าหญ้าหนาขึ้นมาหน่อยแล้วเรากวาดด้วยความเร็วสูงเนี่ยพยายามเดินงานให้เร็วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ารอบมอเตอร์มันแผ่วๆลงนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องก็จะเล็กมากเบามากนะครับ ผมว่านะครับสิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเนี่ยก็คือ เรื่องของอุณหภูมินะครับเพราะมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ โดยเฉพาะมอเตอร์แล้วก็ speed control นะครับเป็นตัวที่จะทำให้เกิดอุณหภูมิสูง ทีนี้ถ้าสูงมากๆนะครับ ตัวแม่เหล็กของเขาเองนะครับหรือขดลวดของเขาเองก็ อาจจะทนอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ดู ในขณะที่อากาศร้อนๆ แล้วก็ตอนที่เราตัดหญ้าหนักๆเรารู้สึกว่าใช้กำลังมันมากนะครับ เราก็ควรดูที่อุณหภูมิที่หน้าจอเพราะผมฝังอุณหภูมิไว้ให้ละ นะครับ ไม่อยากให้เกิน 70 นะครับ 70 องศา ถ้าอยู่ช่วง 60-70 ก็ลอง พักคนก็ได้ พักคนบ้าง พักตัวนี้บ้างก็ได้นะครับ แต่สำคัญคือดูที่ตัวอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของที่จอตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้มันจะกดดูอุณหภูมิได้ ซึ่งอุณหภูมิตรงนี้เป็นอุณหภูมิของมอเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบา เบามากนะครับ ก็ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในระดับหนึ่ง แต่ผมว่าตัวเริ่มต้นของผมสู้ได้ สู้ตัว Makita ตัวนี้ได้ ตัวเริ่มต้นที่ผมใช้คือตัวรุ่น 20 โวลต์นะครับ ในเรื่องของกำลังนะ ส่วนรอบก็อาจจะไม่จี๊ดเท่าตัวนี้นะครับ แต่กำลังแรงบิดดี แต่ถ้าอยากได้รอบจี๊ดเท่าตัวนี้ก็ต้องเป็นรุ่น 28 โวลต์นะครับ แล้วก็รุ่น 40 โวลต์ ถ้าใช้เอ็นก็ยังไงก็แนะนำเป็นรุ่น 40 โวลต์ครับ เพราะว่า เอ็นเนี่ยมันใช้กำลังสูงนะครับ ใช้กำลังสูงเพราะ ใบเอ็นมันเบา ก็เหมือนกับว่าให้เราจำลองง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราเอาเอ็นเนี่ยครับ เอามือเราเนี่ยนะครับ เอาจับเอ็นนะ ลองจับเอ็นแล้วก็ฟาด ไปที่หญ้าดูว่า มันต้องทำยังไงมันถึงจะขาดนะครับ แต่ถ้าเราเอาใบมีดใบบังตอเลยก็ได้เราก็ลองเอาใบมีดเหมือนกันครับ อาการเดียวกันคือเราจะตัดหญ้านี้ แล้วก็มีด ฟันไปดูนะครับ แล้วตัวไหนมันจะขาดง่าย ถ้าตัวไหนมันขาดง่าย และใช้ที่ใช้กำลังเท่ากัน ก็นั่นแหละครับ มันถือว่าใช้พลังงานน้อยกว่าในเรื่องของการ ตัดนะครับ เพราะถ้าเอ็นมันจะเบามาก เราต้องใช้ความเร็วสูงต้องเร่งเครื่องเยอะ แล้วต้อง สู้เมื่อตัดต่อเนื่องนะด้วยความที่มันเบาเราต้องสู้ต้องอัดปื๊ดสู้สู้หญ้ามันไป ถ้าไม่งั้นมันก็ได้งานช้าอีกนะครับ เพราะเราต้องเค้นต้องสู้ กับหญ้าด้วยเอ็นเบาๆ แล้วมันก็ไม่ได้คมกริบนะครับเอ็นเนี่ยยิ่งเอ็นหนาเอ็นใหญ่ แรงปะทะกับหญ้ามันก็จะสูงมันทำให้เกิดความหนืดขณะตัด แล้วก็จุยกระจายมากนะครับนี่ด้วยความที่เขาเป็นเอ็นนะครับ นะ ก็เลยต้องใช้กำลังสูงมาก มันก็เปลืองน้ำมันเปลือง ไม่ว่าจะเครื่องน้ำมันหรือเครื่องไฟฟ้าก็ตามนะครับ มันก็จะทำให้เปลืองนะครับ เปลืองพลังงานมากๆสำหรับเอ็นก็เลยต้องเล่นตัวท็อปสุดที่มีกำลังและแรงบิดดีสุดก็คือตัว 40 โวลต์ของผม ส่วนถ้าเป็นตัวมอเตอร์พิเศษโอ้โห ตัวนั้นนี่ผมลองแล้วเมื่อวานเนี่ยครับอาจจะลงก่อนคลิปนี้หรือลงหลังคลิปนี้ก็ได้ เอาเรื่องมากนะครับหญ้าหนาๆนี่ครับกวาดเอ็นเข้าไปนี่ไม่มีแผ่วเลยครับ แรงบิดดีมากต่อเนื่องได้แบบปื๊ด ขุดถึงดินเลยนะครับ นั้นเดี๋ยวเราดูคลิปก็ได้ครับว่าคลิปนี้อาจจะออกก่อนหรือคลิปตัวนั้นออกก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ modify เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของ Makita นะครับ มอเตอร์หน้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้งานได้